ก็ว่าอยู่แก้วหันว่าได้เลยไปถ้ามันนั่นหัวรถตรงนั้น
สวัสดีครับ วันนี้มีลาบอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้มีลาบลาบหมูลาบหมูนี่ลาบหมูคั่วแล้วนะครับเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วนะไม่ได้ดิบนะ ลาบหมูนะครับ ทำเองเลยนะครับลาบหมูทำเอง มีลาบหมูมีข้าวเหนียว มีผัก ใบมะกอกใบสะระแหน่ แตงกวามะเขือเปราะ ครบหมด ข้าวสวยก็มีข้าวเหนียวก็มี
เครื่องไหน
<laughs> เครื่องในตักออก <laughs> มาแล้วครับเด้อ ใครหิวก็มาได้เลยนะครับ นี่ก็ฝรั่งนะครับ ทานข้าวเสร็จจะกินฝรั่งต่อ นี่เลยนะน้ำพริกข่าเลย
พริกเผา
อ๋อพริกข่านี่นะ
กิมจิ
อะไรนะ
กิมจิ
จิ
กิมจิกิมจิ
อ่าจิมจิ
เกาหลี
อืม น้ำพริกข่า พริกป่นนะครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ มานะครับเด้อใครก็มานะครับ จะชิมดูครับ ข้าวเหนียว ใส่ผักเลย
มันให้ข้าว
อืม
กับข้าวเหนียวเลย
ย่างนี้อร่อยค่ะ
ใส่ให้กัน
อืม ชิมดูก่อนนะ นี่นะครับ อืม ข้าวเหนียว อืม
เฮ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะขา
อืม อืมอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
ใบ
เจอพริกข่า อืม
ใบม่วงเดี๋ยว
ใบมะกอก
อันนี้มันประกอบแต่นี่ใบอะไรไม่รู้
ข้าวเหนียว
อืม
อืม อร่อย
อืม
อร่อยมาก ไอ้สาระแหน่ อืม
เข้ามาฝนมาตกหนัง
เอาฝนตกอ่ะ
อืม
แดดห้อนมันนี่ห้อน
ใส่มะกอก
เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยว
ตามด้วยมะเขืออืม อืม อร่อยอร่อย มาเด้อใครหิวเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ